เรื่องนี้เป็นเรื่องที่พี่วินมอเตอร์ไซค์คนหนึ่งเล่าให้ผมฟังครับ แกชื่อพี่เอก แกขับรถส่งอาหารพวกแอป Delivery นี่แหละครับ ปกติแกจะวิ่งกะดึก เพราะรถไม่ติดและได้ทิปดี คืนนั้นเป็นคืนวันศุกร์ ฝนตกปรอยๆตลอดทั้งคืน บรรยากาศมันชื้นๆ เหนียวตัว พี่เอกแกกะว่าจะวิ่งอีกสักรอบก็จะกลับบ้านนอนละ เพราะตอนนั้นก็ปาเข้าไปตีสองกว่าๆจังหวะที่แกกำลังจะกดปิดรับงาน เสียงแจ้งเตือนแอปก็ดังขึ้น ติ้ง มีออเดอร์เด้งเข้ามา ค่าส่งแพงมากจนผิดปกติ ทั้งที่ระยะทางห่างไปแค่ สาม กิโลเมตร พิกัดปักหมุดอยู่ที่ซอยลึกซอยหนึ่งแถวชานเมือง รายการอาหารมีแค่อย่างเดียวคือข้าวเปล่าหนึ่งถ้วยกับธูปหนึ่งดอก พี่เอกแกก็เอะใจนะ ว่าใครจะมาสั่งธูปตอนตีสอง แต่ด้วยความงกอยากได้เงินก้อนสุดท้ายก่อนกลับบ้าน แกเลยกดรับงาน แกแวะซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อ แล้วขี่รถมุ่งหน้าไปตาม จี พี เอส
ทางที่ จี พี เอส พาไป ยิ่งขี่ลึกเข้าไป ไฟถนนก็ยิ่งน้อยลง จากถนนลาดยาง กลายเป็นทางลูกรัง สองข้างทางเริ่มเป็นป่าหญ้ารกทึบ ฝนที่เคยตกปรอยๆ เริ่มหนักขึ้นจนมองทางแทบไม่เห็น จนกระทั่ง แกมาหยุดอยู่ที่หน้าตึกแถวเก่าๆตึกหนึ่ง มันเป็นตึกสไตล์คอนโดยุค เก้าสิบ สูงประมาณ แปด ชั้น สภาพคือสีลอกร่อน ตะไคร่ขึ้นเขียวครึ้มทั้งตึก และที่สำคัญ ทั้งตึกไม่มีไฟเปิดเลยแม้แต่ดวงเดียว มืดสนิทเหมือนตึกร้าง พี่เอกก็จอดรถ มองขึ้นไป ใจเริ่มฝ่อแล้วครับ กะว่าจะโทรยกเลิก แต่จู่ๆสายตาแกก็เหลือบไปเห็น ไฟดวงหนึ่ง ติดอยู่ที่ชั้นห้า เป็นแสงสีส้มสลัวสลัวๆห้องเดียวท่ามกลางความมืด ทันใดนั้น ลูกค้าก็ทักแชทมา ข้อความสั้นๆว่า ขึ้นมาส่งหน้าห้อง ห้าศูนย์เก้า ลิฟต์เสียให้เดินบันไดหนีไฟ
พี่เอกแกสูดหายใจลึก คิดว่าเอาวะ แป๊บเดียว แกหยิบถุงข้าวกับธูปเดินเข้าไปในตึก บรรยากาศข้างในเหม็นอับมากกลิ่นเหมือนรา เหมือนไม้ผุๆผสมกับกลิ่นอะไรบางอย่างที่ขาวๆ แกเดินขึ้นบันไดหนีไฟ ตึก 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 เสียงเท้าแกดังก้องไปทั่วโถงบันได ชั้นที่หนึ่งผ่านไป ชั้นที่สอง ตรงชานพักบันไดมีศาลพระภูมิเก่าๆ ที่พังแล้ววางทิ้งกองระเนระนาด ชั้นที่สามไฟฉายจากมือถือแกส่องไปเห็นคราบสีแดงๆ ตามผนัง เหมือนรอยมือคนป้ายไปมา แต่แกพยายามคิดว่าเป็นสีสเปรย์ พอถึงชั้นที่สี่พี่เอกได้ยินเสียง ไม่ใช่เสียงเดิน แต่เป็นเสียงลาก ครืด ครืด เสียงมันดังมาจากชั้นบน ชั้นที่ห้าที่แกกำลังจะไป พี่เอกแกเริ่มลังเล จะขึ้นหรือจะลงดี แต่ขามันแข็งไปหมด สุดท้ายแกตัดสินใจกลั้นใจวิ่งขึ้นไปให้ถึงชั้นห้ากะว่าจะวางของแล้วรีบวิ่งลง พอถึงชั้นห้าบรรยากาศเปลี่ยนไปเลยครับ อากาศมันเย็นเฉียบ ทั้งที่ข้างนอกร้อนอบอ้าว ทางเดินยาวมืดสนิท มีแค่แสงจันทร์ส่องผ่านหน้าต่างเข้ามา แกเดินไล่หาห้อง ห้าศูนย์หนึ่ง ห้าศูนย์สอง ทุกห้องประตูเปิดแง้มไว้หมด ข้างในว่างเปล่า จนมาถึงห้องสุดท้าย ห้าศูนย์เก้า
หน้าห้อง ห้าศูนย์เก้า ประตูปิดสนิท มีสายสิญจน์เก่าๆพันรอบลูกบิดเต็มไปหมด พี่เอกแกมือสั่น ค่อยๆแขวนถุงข้าวไว้ที่ลูกบิดตามที่ลูกค้าบอก แกหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายรูปเพื่อส่งงาน แสงแฟลชวูบวาบ แชะ จังหวะที่แสงแฟลชดับลง แกได้ยินเสียงจากในห้อง เสียงลูกบิดประตูกำลังหมุนช้าๆ กริก กริก ประตูค่อยๆแง้มออก กลิ่นเหม็นเน่าโชยออกมาปะทะหน้าแกเต็มๆ สิ่งที่แกเห็นผ่านช่องประตูที่แง้มออกมา ไม่ใช่คน แต่เป็นตา ดวงตาขาวโพลนขนาดใหญ่ จ้องมองแกผ่านช่องประตู แล้วเสียงแหบแห้งก็พูดลอดออกมาว่า ธูปจุดให้กูหรือยัง
วินาทีนั้นพี่เอกไม่รอแล้วครับ แกทิ้งรถมอเตอร์ไซค์ทิ้งทุกอย่าง วิ่งกระโดดลงบันไดทีละสามขั้น เสียงประตูดังปั้งไล่หลังมา เสียงฝีเท้าวิ่งตามตึ้ง ตึ้ง ตึ้ง แกวิ่งแบบไม่คิดชีวิตจนมาถึงชั้นล่าง สตาร์ทรถ บิดหนีออกมาแบบไม่มองกระจกหลังเลย พอออกมาถึงปากซอยที่มีไฟถนน แกจอดรถหอบหายใจ แล้วหยิบมือถือขึ้นมาดู กะว่าจะกดยกเลิกงานหรือด่าลูกค้า แต่ปรากฏว่าในแอปของแกไม่มีประวัติการรับงาน หน้าจอว่างเปล่า เหมือนแกไม่เคยรับออเดอร์นี้มาก่อน แกขนลุกซู่ รีบขี่รถกลับบ้าน พอเช้ามาแกไปถามวินมอเตอร์ไซค์เจ้าถิ่นแถวนั้น วินแถวนั้นหน้าซีด แล้วบอกแกสั้นๆว่า ตึกนั้นน่ะ เคยมีคนงานพม่าผูกคอตายที่ห้อง ห้าศูนย์เก้า แล้วไม่มีใครกล้าขึ้นไปเอาศพลงมา จนป่านนี้เขาก็ยังรอคนเอาข้าวไปส่งอยู่